จอยมาแล้วกัน
ยายห่อให้ไหม
ดาราด้วย
ใส่ในกระเป๋าแกนะใส่กระเป๋านี่
ดาราหน้ากล้อง ดาราหน้ากล้องเหรอลูกหืม หืมดาราหน้ากล้องเหรอหนูอะ หนูอะดาราหน้ากล้องเหรอ หืม หืม
ใช
ตาสอง่ชั้นไง
มีหลายเต็ง
3,500ออยมาถึงยัง
ตาสองชั้นแล้ว
มีหลายเต็งนะ
เหรอ เออเออเดี๋ยวมาถึงแล้วบอกไม่มาถึงแล้วบอกนะเพราะว่าของมันเยอะ
หนูคือจังกัน
จะเอาของไปให้เที่ยวหนึ่งก่อนให้ชัยไปเที่ยวหนึ่งของมันเยอะ นะเอาของไปใส่รถก่อนนะ เออเออเออ เออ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 
มันมอง
มองกล้องมันนี่เลย
เยอะเป็นเที่ยวเดียวไม่หมด
ฝากกระดิ่งไปแคะไป
ก็เนี่ยให้ชัยขนไปกองอ่ะแต่มันต้องมีคนเฝ้าอ่ะเออ เออโอเค ซื้อมุ้งเด็กซื้อมุ้งเด็ก